บ้านน็อคดาวน์เท่าไหร่ครับ
195,000 บาทค่ะ
สวัสดีครับพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
วันนี้บ้านหลังนี้บ้านน็อคดาวน์เท่าไหร่ครับ
195,000 บาทค่ะ
ไซส์ขนาดกี่ห้องนอนครับผม
1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ
ขนาดกว้างๆเท่าไหร่ครับ
3 คูณ 6 เมตรค่ะ
หน้าบ้านสวยๆแบบนี้สามารถเลือกวัสดุได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ
เป็นหน้าต่างทรงกลมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะครับผมพร้อมติดตั้งให้ด้วย
พร้อมติดตั้งค่ะ พร้อมลงรถค่ะ
โหสวยมากครับผม บ้านยกพื้นสูงให้ด้วย แล้วแต่ขนาด
60 เซนค่ะ หลังนี้จะ standard บันได 3 ขั้น
โหสวยมากๆนะครับผมสีละมุนมากทุกคน งานละเอียดงานดีเหล็กโครงสร้างเป็นเหล็กแบบไหน
กาวไนท์ค่ะ ทั้งหลัง
เขามาได้ทั้งหลังเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ภายในบ้านภายในห้องเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวห้องน้ำจะ1 เมตร 20 แยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็จะมีเป็นห้องโถง 1 ห้องโถงค่ะ วางเตียง 5 ฟุต 6 ฟุตได้ค่ะ แล้วก็ข้างในก็สีภายในลูกค้าฝนจะให้เป็นสีเทา แล้วก็ข้างนอกสีภายนอกเลือกได้เป็นกึ่งเงาค่ะ
โอ้สวยแบบนี้เต็มเลยนะครับผมแล้วก็ห้องน้ำก็คือจัดครบหมดทุกอย่าง
ค่ะ Accessory ครบค่ะ อุปกรณ์ครบเลย แยกโซนเปียกโซนแห้งให้ ส่วนหลังคาก็เมทัลชีท 0.35 PU 1 นิ้วค่ะ
แข็งแรงได้มาตรฐานมาก เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับโรงจอดรถตรงนี้ให้กว้างกี่เมตรครับ
3 เมตร 50 คูณ 6 เมตรค่ะ
โอ้โหนะครับผมจอดรถสบายๆเลย
จอดรถได้สบายค่ะ พร้อมไฟด้วยค่ะ
ครับผมเอ๊ะสอบถามหน่อยครับบ้านน็อคดาวน์แบบนี้ด้านในร้อนไหมครับผม
มีฉนวนโฟม EPS กันร้อนให้ค่ะ ระหว่างผนัง
อ๋อครับผมก็คือแบบ full option
ใช่ค่ะ
เต็มเลย
ค่ะ
นะครับผมอ่ะขึ้นมาด้านบนเลยนะครับผมกระจกนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปิดเข้ามานะครับผมมีมุ้งลวดให้ด้วยเหรอครับ
ติดตั้งมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นลูกฟักค่ะ ตัวประตูอลูมิเนียม
ครับผมไปชมด้านในกันครับ ที่นอนโซฟาแอร์
ค่ะ
แถมให้ด้วย
ใช่ค่ะผ้าม่านทั้งหลังค่ะ ที่ลูกค้าเห็นในคลิปนี้ได้ไปทั้งหมดเลยค่ะ
คือพร้อมเข้าอยู่มากทุกคนนะครับพื้นเป็นพื้นแบบไหนครับ
ค่ะ เป็นกระเบื้องยางคลิกล็อกค่ะ
โอ้โหนะครับผมเป็นฝ้าที่แบบว่าสูงๆโป่งๆแบบนี้ก็คือเป็นฝ้า double เลย
ใช่ค่ะเป็นฝ้าตัด ใช่ค่ะ
ทุกคนนะครับแจ่มมากเตียง5ฟุตสบายนุ่มๆเลยทุกคนโอ้โหนุ่มจริงพี่
พร้อมผ้าปูที่นอนค่ะ
อันนี้เป็นมุมอะไรครับตู้เย็น
ตู้เย็นค่ะ ลูกค้าวางตู้เย็น
อั นนี้เป็นมุมตู้เย็นนะครับผมลงตัวพอดีเลยอ่ะแล้วก็ห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 1 เมตร 20 คูณ 2 เมตรค่ะ
ทุกคนมาดูนะครับแถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเหรอ
ใช่
นี่ทุกคนจัดเต็มสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่อาบน้ำไปก็มีความสุขไปนะครับผมอยู่กันแบบสบายๆชีวิตนะครับผมนะครับ
ระบบไฟก็เป็นตู้คอน sumer กันดูดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใส่ตัวกันฟ้าผ่ากันกระชากให้ด้วย
พี่ฝนครับขอโปรโมชั่นหน่อยครับผม
ค่ะ หลังนี้นะคะ ตัวบ้านขนาด3 คูณ 6 เมตร 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงนะคะ แล้วก็ 1 โรงจอดรถกว้างๆนะคะ ราคา 195,000 บาทนะคะ ฟรีนะคะแอร์ที่นอนนะคะ เตียงนอนชุดผ้าปูที่นอนผ้าม่านทั้งหลังเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ในห้องน้ำเป็น rain shower ให้นะคะ ส่งฟรี 400 กิโลกันไปเลยค่ะสำหรับช่องพี่เอิร์ธนะคะ
โอ้โห ของครบจัดเต็มมากนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้พี่เอิร์ธมานะครับผมใครอยากจะมาซื้อบ้านน็อคดาวน์กับพี่ฝนนะครับ
ค่ะ
มาปรึกษาพี่เอิร์ธได้เดี๋ยวพี่เอิร์ธพายื่นกู้ ใครอยากมีบ้านน็อคดาวน์นะครับแบบนี้ผ่อนสบายๆนะครับ ราคาไม่เกิน 200,000 แบบนี้นะครับผม 195 นะครับผมผ่อนกับธนาคาร เดือนละประมาณไม่ถึง 3,000เองมั้ย
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นเลยนะครับผมใครอยากมีบ้านสวยๆแบบนี้นะครับผมทักหาพี่เอิร์ธทักหาพี่ฝนได้เลยนะครับ
ค่ะ